สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unpack แบบเรียวๆเพียวๆอีกแล้วครับ วันนี้ครับ โอ้โห ของมียี่ห้อครับ ดูครับ แม่ Workwear that's work ใส่แล้ว work นะครับ GQ ครับ GQ นั่นเอง ข้างในจะมีอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ อืม ก็แพ็คมาใส่ห่อมานะครับ ห่อพลาสติกเหมือนคล้ายๆของจีนนะครับนี่เยอะเลยนะ ก็วันนี้เอามาให้ดูทั้งหมดน่าจะสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็มีอะไรเอ่ย GQ EVERYDAY นะครับ สีออกจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ สีกรมหรือเปล่า หรือเปล่า เบอร์ L นะครับ ผลิตที่ประเทศลาว <laughs> นะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีออกเลือดหมูเลือดหมูนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้ผลิตที่ประเทศไทย ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะ ยังไงกันเนี่ย อีกอันครับ เป็น เป็นกางเกงขาสั้น แต่อันนี้ผลิตในประเทศไทย ราคาแพงกว่าเสื้อด้วย ยังไง ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ผลิตที่ประเทศไทยเหมือนกันนะครับ เกงนี้ เอ็กซ์ แอล เลยนะ ก็ตระกูลเดียวกันครับ เรามาเริ่มจากอะไรก่อนดี เสื้อ เอาเป็นเสื้อสีออกจะเลือดหมูเลือดหมูหน่อยแล้วกันนะ ผมจะดูเนื้อผ้านะครับ อันนี้เคยรีวิวสีดำไปแล้วนะ เอามาดูสีออกจะเลือดหมูเลือดหมูหน่อยนะ ซองเขาก็จะเป็นแบบแกะง่ายนะครับ คล้ายๆซองแบบซองซีดีสมัยก่อนนะ นี่ครับ นี่ไม่เป็นผ้าแบบผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โพลีเอสเตอร์นะฮะ คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอันนี้ ก็ถูกกับกางเกงนะครับ ป้ายนะ ก็เนื้อผ้านี่มันไม่ใช่คอตตอนนะนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบมีความแบบ อันนี้เสียงถุงนะ ไม่ใช่เสียง เสียงห่อนะครับ เนี่ยจะมีกระดาษอยู่ข้างในนะ เขาเรียกว่ามันน่าจะใส่แล้วแห้งง่ายนะ เหงื่อ เหงื่ออะไรก็น่าจะ แบบไม่ค่อยติดเสื้อเท่าไหร่ น่าจะแห้งเร็วนะครับ อ่ะ อันนี้เสื้อหนึ่งสีนะครับ GQ EVERYDAY นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะ เรามาดูกางเกงดีกว่าว่าทำไมมันถึงแพงกว่าเสื้อวะ ผมงงนะเนี่ย แกะดูครับ สดๆครับ อืม อันนี้ เกงนะครับ ไม่ได้มีห่ออะไรนะ แต่ว่าก็มาแบบ นี่ มี เชือกนะครับ แล้วก็ รัดขอบปลายมาให้ด้วยนะฮะ ถามว่ามีกระเป๋าไหม ไม่มีนะ เอามีครับ มีกระเป๋าข้างนะ แต่กระเป๋าหลังไม่มีนะครับ เนี่ยกระเป๋าข้าง ข้างเดียวด้วย แล้วก็มีโลโก้นะครับ GQ อยู่ตรง ขอบด้านซ้ายนะครับ ก็ ก็คิดว่าน่าจะ เนื้อผ้าน่าจะแข็งแรงพอสมควรนะครับ เพราะว่า เหมือนกางเกงบอลนะนะ แต่ว่า บาง บางรุ่นหรือว่าบางค่ายอื่นเนี่ย เขาก็จะ ขาดง่ายนะครับ มันจะวิ่งเลยนะ แต่นี่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะวิ่งหรือเปล่า นี่เขาก็เป็น สกรีนนะ ไม่ได้เป็นป้ายขอบ แบบเป็นตะเข็บออกมานะครับ อันนี้เป็นสกรีนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์อีกแล้วนะครับ ก็ซักเครื่องได้นะ อุณหภูมิไม่เกิน สี่สิบ องศาก็ ใครที่ ใส่น้ำร้อนก็ระวังนะครับ ไม่ได้นะครับ นี่ห้ามซักใช้สารฟอกขาวก็ไม่ได้ ห้ามซักแห้ง ปั่นแห้งได้นะครับ นี่ดู ห้ามตากโดนแสงแดดโดยตรงอีกนะครับ นี่ อุณหภูมิไฟปานกลางไม่งั้นเรียบร้อยนะครับ ละลายนะครับบอกเลย อันนี้ก็ข้อข้อห้ามเขาเยอะเพราะว่ามันผ้ามันค่อนข้างที่จะ เกือบจะเป็นผ้าล่มแล้วแต่ไม่ใช่นะครับ เอามาให้ดูประมาณนี้ครับวันนี้ ก็ เสื้อกับกางเกงนะครับ GQ EVERYDAY ใครสนใจก็ไปสั่งนะ เดี๋ยวผมปัก ตะกร้าให้แล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ